สวัสดี นี่คือฟาร์มแพะเล็กๆของเรา ซึ่งจุดเริ่มต้นฟาร์มแพะของเราเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวไปชมกันเลย ที่คุณเห็นน่ะไม่ใช่แพะ แต่มันคือแกะ และเจ้าแกะ3ตัวนี่แหละ เป็นจุดเริ่มต้นฟาร์มแพะเล็กๆของเรา ตอนเราเลี้ยงแกะเราก็ไม่ได้มีแค่ตัว2ตัวนะ เราก็มี10กว่าตัวได้ ก็ซื้อมาด้วยความชอบนั่นแหละ ทั้งพ่อเลือดร้อย แม่พันธุ์เลือดร้อย เราก็ซื้อมาเลี้ยงจนหมด หมดไปก็หลายตังค์ แต่ก็เพราะด้วยความชอบนั่นแหละ ก็เลยซื้อมาเลี้ยง หลังจากได้เริ่มเลี้ยงแพะแกะ เราก็ได้รู้จักบุคคลมากมายที่เข้ามาให้คำแนะนำ เข้ามาสอน และเป็นแนวทางในการเลี้ยงของเรา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็ได้ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะแกะกับเรา จนเรามีฟาร์มในวันนี้ เราเลี้ยงแกะจนมีแกะเต็มบ้านนับ10ตัว มีทั้งพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ ลูกผสม พ่อพันธุ์เลือดร้อย และก็เป็นที่พักผ่อนให้เพื่อนๆมาเยี่ยมเยียน พาลูกพาหลานมาเล่นกับแกะในบ้านของเรา ซึ่งก็สนุกสนานกันไป หลังจากเลี้ยงแกะไปสักพักหนึ่ง เราก็ได้ไปเที่ยวฟาร์มแพะฟาร์มหนึ่ง นั่นก็คือฟาร์มแพะผู้ใหญ่ฮีน จนเรามีความสนใจที่จะเลี้ยงแพะ ก็เลยสอบถามไปยังพี่กรณ์คอกแพะบ้านนาว่าพอจะมีแพะให้เราเลี้ยงไหม สุดท้ายพี่ชายใจดีก็แบ่งแพะ2ตัวนี้มาให้เรา ซึ่งมันก็เป็นแพะ2ตัวแรกในบ้านของเรานั่นเอง หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงทั้งแพะทั้งแกะปนกันอยู่ในบ้าน จนเราเลี้ยงไปเลี้ยงมา เราก็รู้สึกว่าเราชอบแพะมากกว่า เราก็เริ่มค่อยๆทยอยขายแกะออก จนเหลือแต่แพะ จนเราเลี้ยงแพะมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากเราหันมาเลี้ยงแพะอย่างจริงจัง เราก็มีทั้งซื้อเข้าขายออก หมุนเปลี่ยนเวียนวนไป จนเรามีแพะในบ้านเกือบ 20 ตัว จนมาคิดอีกทีว่าโอ้ มันเยอะมาก เราเลี้ยงไม่ไหวแล้ว เราก็เลยจำหน่ายแม่พันธุ์ลูกผสม และนำเงินที่ได้มาซื้อแม่พันธุ์เลือดร้อย เก็บไว้เลี้ยงที่บ้านตามความชอบของเรา ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมดแค่ 5 ตัวเท่านั้น และนี่ก็คือสามสาวแสนซนประจำคอกของเรา นั่นก็คือดัชชี่ มินนี่ และก็ลูฟี่ สามสาวแสนซนอนาคตแม่พันธุ์ของเรานั่นเอง ส่วนตัวนี้คือพ่อพันธุ์ตัวใหม่ ที่เราซื้อมาเพื่อปั้นให้มันเป็นพ่อพันธุ์ แต่ถามว่าจำหน่ายไหม ตัวนี้จำหน่ายครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย ส่วนนี่เจ้าเฉาก๊วยอดีตพ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์มของเรา ซึ่งเราปั้นมันมากับมือ และตอนนี้มันได้ย้ายค่ายไปทำหน้าที่พ่อพันธุ์ที่ฟาร์มอื่นเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้เราก็ลาไปด้วยคลิปส่งท้ายเจ้าเฉาก๊วยแสนคึกคัก
เอาแบงค์ยกดิ
ซึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกท่าน และติดตามชมเราคลิปต่อไปทางช่องนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าโอ๊ย